เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาทุกปัญหาเนี่ยมันต้องค่อยๆแก้ แต่ถ้ามันแก้ไม่ได้ <laughs> มันก็ไม่ต้องแก้ ก็แค่นั้นนะครับง่ายๆนะถ้าแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้การเป็นหนี้มีอยู่แค่2อย่างแก้ได้ก็แก้ แก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้ แต่ถ้าแก้ได้ ไปดูกันว่าจะแก้ยังไง ผมบอกเลยว่าผมรู้หมดนะทุกแบงค์แก้ยังไงปรับยังไงเงื่อนไขดีที่สุดคืออะไรของแต่ละแบงค์นะครับ หรือถ้าเกิดไอ้เงื่อนไขดีที่สุดของมันแต่ละที่แล้วเนี่ยคุณแก้ไงแก้ไม่ได้นะก็แปลว่าคุณแก้ไม่ได้ ถ้าพอแก้ไม่ได้เสร็จมานั่งดูต่อว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปยังไงกันต่อมันก็ต้องมานั่งคุยกันมานั่งดูปัญหากัน สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องสถานการณ์แนวความคิดของลูกหนี้แล้วก็ หลักปฏิบัติของลูกหนี้นะ ในยุคนี้ผิดเพี้ยนไปกว่ายุคสมัยก่อนย้อนหลังไปสัก5ปีเนี่ยจะไม่มีแบบนี้ คือตอนนี้นะครับเป็นข้อมูลใหม่นะครับที่ผมอ่านมาเจอนะฮะต้องบอกว่าไม่ใช่ข้อมูลจากประสบการณ์ผมเองโดยตรงนะ เป็นข้อมูลที่เอามาจากหนังสือพิมพ์แต่ผมจำหนังสือพิมพ์ไม่ได้ละอ่านมาเยอะเขาบอกว่าแบบนี้ตอนนี้นะคนเนี่ย จ่ายหนี้บัตรเครดิตก่อนนะคือพูดง่ายคือยอมเป็นหนี้เสียบ้านก่อนเป็นหนี้เสียบัตรเครดิตหลายคนก็งงเฮ้ยจริงเหรอวะข้อมูลมันเป็นแบบนั้นครับแต่จริงหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ข้อมูลมันเป็นแบบนั้นเขาให้เหตุผลว่าอย่างนี้ เพราะว่าเขาบอกว่าหนี้บัตรเครดิตเนี่ยมันฟ้องเร็วกว่ามันยึดทรัพย์เร็วกว่ามันอายัดเงินเดือนเร็วกว่านะกลัวถูกอายัดเงินเดือนนะแต่ถ้าหนี้บ้านเนี่ยกว่าจะฟ้องกว่าจะยึดบ้านกว่าจะขายทอดตลาดกว่าจะอะไรยังไปเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ได้ ถามว่าจริงไหม ก็จริงนะ ก็จริงแต่ว่าปัญหาอีกอันนึงก็คืออย่างนี้ครับ ในการที่เราเนี่ยจ่ายหนี้บัตรเครดิตก่อนเนี่ยเพราะว่าพอจ่ายแล้วเนี่ยมันเอาเงินออกมาหมุนต่อใช้ได้นึกภาพไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเอาไปจ่ายมันก่อนนะ คือ ธรรมชาติของคนเป็นหนี้เนี่ยนะครับ ระหว่างคนที่เป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ย อาจจะไม่มีหนี้บ้านก็ได้ นะแต่คนที่มีหนี้บ้านเนี่ย ส่วนใหญ่ร้อยละผมว่าร้อยละ 100% แหละนะคนที่เป็นหนี้บ้านอ่ะมักจะเป็นหนี้บัตรด้วย แต่คนที่เป็นหนี้บัตรอาจจะไม่มีหนี้บ้านเพราะกู้บ้านไม่ผ่านนะแต่เอาเป็นว่าคนที่เป็นหนี้บ้านส่วนใหญ่ 100% อย่าใช้คำว่าส่วนใหญ่ใช้คำว่า 100% แล้วกันเป็นหนี้บัตรทีนี้ก่อนหน้านี้หลายๆคนที่ถามผมเสมอนะครับว่าผมมีหนี้บัตรเครดิตมีหนี้บ้านมีหนี้รถผมควรจะจ่ายอันไหนก่อน นะผมก็จะบอกเสมอว่าหนี้รถเอาไว้ก่อนนะหนี้บัตรคุณต้องอันดับ1ผมก็เน้นย้ำว่าต้องจ่ายหนี้บัตรอันดับ1หนี้บ้านเป็นอันดับ2เพราะเหตุผลก็คือหนี้บัตรเครดิตเนี่ยเอางี้คนเราเนี่ยนะครับโดยธรรมชาติเนี่ยจะมีหนี้บ้านเนี่ยมีอยู่แค่หลังเดียวอะเอาส่วนใหญ่นะธรรมชาตินะจะเป็นหนี้บ้านกันแค่หลังเดียว แต่คนส่วนใหญ่ที่เป็นหนี้บ้านหลังเดียวเนี่ยมักจะมีหนี้บัตรรายล้อมเลยนะครับคนหนึ่ง4ใบ5ใบบางคน6 7ใบบางคนแม่ง10ใบอ่ะ <laughs> เคยเห็นว่ามี นะเป็นหนี้บัตรใบเดียวเนี่ยนะครับมีเจ้าหนี้ไม่ใช่ดิเป็นหนี้บ้านอยู่แค่หนึ่งหลังเนี่ยแต่ว่าเป็นหนี้บัตรรายล้อมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนต่างๆเหล่านี้เขาก็จะจ่ายหนี้บัตรก่อนและเหตุผลที่จ่ายหนี้บัตรก่อนคืออะไร 1แม่งโทรทวงทั้งวันโทรทุกวันแม่งขี้เกียจรับสายจ่ายแม่งให้จบๆไปนะเงินเดือนออกมา สมมติเงินเดือน 100,000 บาทนะโอ้บางคนบอกเยอะจังเงินเดือน 100,000 บาทได้มาเอาจ่ายขั้นต่ำบัตรนี้ไปก่อนจ่ายขั้นต่ำบัตรนี้จ่ายขั้นต่ำบัตรนี้เฮ้ยจะหมดแล้วเว้ยเอากดเงินสดไอ้ที่เราจ่ายไปดึงออกมากดเงินสดดึงมาก็ไปจ่ายบัตรนู่นบัตรนี้บัตรนี้ยำเงินไปเรื่อยนะเอาแบบพูดง่ายคือเอาเงินเดือนออกมาก่อนจ่ายสินเชื่อบุคคลก่อนบัตรกดเงินสดกดเงินคืนจ่ายบัตรเครดิตกดเงินสดออกมานะจนพูดง่ายจ่ายแม่งครบทุกบัตรแล้วสบายแล้วเดือนนี้สบายหูแล้วกูไม่โดนมาทวงหนี้แล้ว สบายใจทำงานได้แต่พอเราจ่ายไปจ่ายมาดึงจ่ายขั้นต่ำกดเงินสดออกมามันก็จะเหลือเงินอยู่ก้อนนึงที่เราจ่ายเข้าไปสมมติเราจ่ายเข้าไป 5-6 หมื่นมันจะดึงออกมาได้แค่ประมาณสัก 40,000 นะหายไป 20,000 เป็นดอกเบี้ยนะแล้วก็เหลือเงินอีกก้อนนึงที่เป็นเงินเดือนที่เรายังมีอยู่นะเอามารวมกันก็มานั่งคิดเอ๊ะกูต้องผ่อนบ้านอีก 30,000 ถ้าเดือนนี้กูจ่ายไป 30,000 นี้เงินกูหายไปกูกินไม่พอเว้ยอ่ะติดหนี้บ้านไว้ก่อนเว้ย นะหนี้รถจ่ายไปแล้วคือพูดง่ายหนี้บ้านกับหนี้รถอ่ะจ่ายไปแล้วเงินมันหายต่อมเลยอ่ะดูเอาไหม เอาจ่ายรถก่อนแล้วกันดึงบ้านไปก่อนมันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะพอเดือนถัดไปหนี้บัตรมันก็พยายามจะจ่ายพอเดือนถัดไปจ่ายเสร็จอ่ะหนี้บัตรจ่ายเสร็จเรียบร้อยเอามาจ่ายหนี้บ้านแล้วกันหนี้บ้านเดือนที่แล้วเราไม่ได้จ่ายจ่ายหนี้บ้านหนี้รถก็ติดไว้แต่ว่าแปลว่าอะไรฮะทั้งหนี้บ้านและหนี้รถจะสลับไปสลับมา แต่หนี้บัตรเนี่ย เคลียร์ทุกบัตรทุกเดือนไม่มีปัญหาเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเนี่ยจิตวิทยาก็คือว่าถ้าจ่ายไปแล้วอะแล้วดึงเงินกลับคืนมาไม่ได้หรือกู้เงินไม่ได้แล้วกับไอ้คนนี้ก็จะไม่จ่ายละนะแต่บ้านเนี่ยคือให้ไปแล้วให้ไปเลยมันหายไม่มีประโยชน์เพราะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าหลักคิดของลูกหนี้ก็คือว่าไม่จ่ายบ้านดีกว่านะครับอ่ะแต่สุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับลูกค้าผมหลายๆคนเนี่ยพยายามจะบอกว่าอย่างนี้อยากจะบอกว่าถ้าผมอยากจะรักษาบ้านไว้อันนี้อีกมุมนึงนะอีกมุมนึงเลยนะอีกมุมนึงเลยบอกว่าผมอะจ่ายบ้านให้ตรงนะผมพยายามจ่ายบ้านให้ตรงไว้ก่อนเพราะมันเป็นบ้านที่ผมต้องอยู่ลูกเมียผมต้องอยู่คุณพ่อคุณแม่ผมต้องอยู่คนแก่เขาอยู่ ผมให้คนแก่เขาไม่มีที่อยู่ไม่ได้ผมต้องจ่ายบ้านให้ตรงพี่นะและส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าผมส่วนใหญ่เนี่ยบัตรไม่ค่อยตรงและรถก็ไม่ค่อยตรงและแต่บ้านเนี่ยตรงมาตลอด ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นแต่ในเนื้อหาข่าววันนี้ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยกลับกลายเป็นว่าบ้านช่างแม่งจ่ายบัตรให้ตรงก่อน นะ แต่เอาเป็นว่าอย่างนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น2กรณีแล้วกันกรณีเดิมๆที่ผมเคยเจอหนี้บ้าน จ่ายตรง หนี้บัตรจ่ายไม่ตรง สุดท้ายเนี่ยนะครับไอ้หนี้บัตรเหล่านี้ที่เราจ่ายไม่ตรงอ่ะนะมันก็จะมายึดบ้านได้ อยู่ดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจ่ายหนี้บัตรไม่ตรงและจ่ายหนี้บ้านตรงก็ไม่มีประโยชน์คุณก็ไม่สามารถรักษาบ้านหลังนี้ไว้ได้อยู่ดีอ่ะแล้วในอีกกรณีอีกกลุ่มลูกหนี้อีกกลุ่มนึงที่จ่ายบัตรตรงแต่จ่ายบ้านไม่ตรงล่ะมันจะต่างกันยังไง จ่ายบัตรตรง มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกไหมแต่จ่ายบ้านไม่ตรงคุณก็ถูกเจ้าหนี้บ้านฟ้องบังคับคดี ยึดบ้านไปขายทอดตลาดอยู่ดี แต่ถามว่า ทั้งสองเคสเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราอยากที่จะอยู่บ้านให้ได้นานที่สุด เราควรจะเลือกทางไหน นี่เป็นคำถามที่ เรียกว่าน่าคิดเป็นคำถามที่น่าคิด ผมจะ simulate อย่างนี้แล้วกันครับตอนนี้เรามีตัวช่วยนะครับใครที่เป็นหนี้บัตรอยู่เนี่ย แล้วถ้าเกิดคุณเป็นหนี้บัตรรวมๆกันแล้วเนี่ยไม่เกิน2ล้านบาท คุณปล่อยเสียไปเลยนะคุณปล่อยเสียไปเลย120วันนะครับคุณสามารถขอเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ได้ ซึ่งโครงการคลินิกแก้หนี้ผมบอกเลยว่าเป็นโครงการที่ดีมาก ผมไม่ค่อยชมโครงการอะไรของรัฐบาลหรือฝากฝั่งแบงก์ชาติเท่าไหร่นะ แต่โครงการคลินิกแก้หนี้ผมบอกเลยว่าดีมากแต่ผมแค่บอกว่ามันไม่จำเป็นต้อง120วันหรอกเอาแค่91วันก็พอแล้ว 120 วันมันบีบหัวใจลูกหนี้เกินไปเขาเครียดคนที่เขาไม่เคยเป็นหนี้เสียเขาปล่อยเสีย120วันเขาเครียดนะเปลี่ยนเงื่อนไขเป็น91วันก็พอแล้วครับนะอย่าไป120วันเลยมันเครียด นะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเป็นหนี้บัตรเนี่ยแล้วคุณจ่ายไม่ได้นะปล่อยเสียไป นะถ้าไม่เกิน2ล้านเข้าคลินิกแก้หนี้ไป ถ้าเข้าได้จบก็คือจบคลินิกแก้หนี้เนี่ยก็จ่ายกันแค่แสนละ 1,200 หรือล้านละ 12,000 อ่ะคุณเป็นหนี้กันล้านนึงคุณก็จ่ายเดือนละ 12,000 แล้วมันจบหนี้จบจริงไงเพราะดอกเบี้ยมันแค่ 5% นะแล้วก็ให้ผ่อนกันยาวๆนะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นหนี้บัตรแล้วคุณรวบรวมหนี้กันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ได้แล้วเสร็จเรียบร้อยปุ๊บคุณก็จะเบาตัวทันทีแล้วนะครับและหลายคนก็จะถามต่อว่าแล้วถ้าผมเข้าคลินิกแก้หนี้ได้เนี่ยนะผมจะกลับมากู้อะไรอีกได้ไหมคือผมเบื่อคำถามประเภทนี้มากเลย คือมึงเลิกคิดเรื่องกู้ก่อนเถอะนะเอาตรงนี้ให้รอดเถอะมึงจะกู้อะไรนักหนาวะ <laughs> ไม่เข้าใจนะครับเลิกคิดเรื่องกู้ก่อนแต่คลินิกแก้หนี้เนี่ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณยังอยู่ในโครงการเขาอยู่อ่ะคุณกู้อะไรไม่ได้อยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเกิดคุณหลุดจากโครงการเขาคุณก็ค่อยกลับมากู้เพิ่งกู้นะเอาตรงนี้ให้รอดก่อนมากู้อะไรนักหนา นะอ่ะสมมุติว่าคุณเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ได้อ้าวเรียบร้อยแล้วนะหนี้บัตรเครดิตสบายตัวละหนี้บ้านล่ะอ่ะหนี้บ้านถ้าเกิดคุณไม่ไหวคุณก็ไปขอปรับโครงสร้างหนี้นะครับแต่หลายๆครั้งเนี่ยการปรับโครงสร้างหนี้ถ้าคุณยังผ่อนดีผ่อนตรงมันก็ไม่ให้คุณก็เบี้ยวสักนัด2นัดนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะติดต่อคุณเข้ามาเองหลายคนบอกว่าเฮ้ยคุณอูถ้าคุณอูนัดแนะนำให้ผมหยุดจ่ายหนี้ไม่จ่ายหนี้อ่ะเขามายึดบ้านผมไหม ผมบอกคุณครับคุณแค่ไม่จ่ายหนี้สักเดือน2เดือนเนี่ยนะ มันก็โทรมาหาคุณยิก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 แล้ว คุณก็ใช้เวลานั้นแหละคุยกับเขาว่าขอปรับโครงสร้างหนี้นะครับผมไม่ใช่บ้าแนะนำใครให้ปล่อยหนี้เสียจนโดนยึดบ้านยึดช่องไม่ใช่คุณก็ค่อยไปปรับโครงสร้างหนี้ตอนที่เขาโทรเข้ามา ก็แค่นั้นเองนะอ่ะหนี้บัตรสินเชื่อบุคคลเข้าคลินิกแก้หนี้ได้สบายตัวแล้วหนี้บ้านก็ปรับโครงสร้างหนี้ไป นะครับปรับได้ไม่ได้ไปว่าอีกทีนึงแต่ส่วนใหญ่เขาได้อยู่แล้วยังไงก็ต้องได้นะอ่ะทีนี้2อย่างเนี่ยคุณก็จะสบายตัวแล้วแค่นั้นเองง่ายๆอันนี้คือคลินิกแก้หนี้เนี่ยเป็นตัวช่วย นะครับแต่ถ้าบางบัตรบางเจ้าหนี้มันไม่เข้าคลินิกแก้หนี้อันนี้คุณก็ต้องไปปรับ แก้เฉพาะจุดนั้นๆไป นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าอย่างนี้คุณต้องมานั่งคำนวณสภาพความเป็นจริงนะฮะว่ามันจะรอดไหมอะ สมมติ คุณมีหนี้บัตรเข้าได้ไปสักก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งเป็นของ KTC ไม่เข้า ของเมืองไทยแคปิตอลไม่เข้าอย่างเงี้ยแล้วคุณต้องไปปรับอันที่เข้านะผ่อนแสนแสนละ 1,200 อันที่ไม่เข้าก็ปรับกันตามหน้าเสือของแต่ละเจ้าหนี้ไปแล้วกับเจ้าหนี้บ้านนะก็มานั่งดูกันต่อว่าปรับโครงสร้างหนี้บ้านแล้ว มันจะ มียอดผ่อนน้อยลงไปกว่าเดิมเท่าไหร่ นะครับหรือคุณอาจจะไปเข้าโครงการคุณสู้เราช่วยซึ่งจริงๆอ่ะมันเข้าไม่ได้แล้วแหละเพราะโครงการคุณสู้เราช่วยคุณต้องเป็นหนี้เสียก่อน31ตุลา67นะแปลว่าใครมาเพิ่งมาเป็นหนี้เสียปีนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นโครงการคุณสู้เราช่วยผมไม่พูดถึงแล้วกันนะเอาเป็นว่าค่างวดผ่อนบ้านก็ลดลงกันไปนะค่างวดผ่อนบ้านก็ลดลงแล้ว คลินิกแก้หนี้ก็เข้าได้บางส่วนแล้วนะครับเจ้าหนี้บางอันเราเข้าไม่ได้เราก็ปรับโครงสร้างหนี้แล้วนะอันนี้ไม่พูดถึงเรื่องผ่อนรถผ่อนรถก็ไปขอปรับค่างวดลงนะครับส่วนใหญ่ผ่อนรถก็จะปรับให้ประมาณ 30% นะจากเดิมผ่อนเดือนเท่าไหร่ก็ตามก็จะให้คุณผ่อนเหลือแค่ 70% ก็ปรับไปนะครับทั้งบัตรทั้งบ้านทั้งรถแล้วก็ต้องมานั่งดูกันจริงๆว่าเราเนี่ยปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรายังจะไหวไหม นะถ้าเรายังไหวก็ผ่อนไปนะผมมักจะเสนอแบบนี้นะแต่หลายคนจะเข้าใจผมว่าผมชอบแบบว่าให้หยุดผ่อนไม่ใช่ แต่คุณต้องดูจริงๆว่า คุณผ่อนไหวไหมคุณผ่อนไหวคุณก็ผ่อนไปแค่นั้นเอง แต่ถ้าดูแล้วอ่ะคือผ่อนนะผ่อนได้ แต่เงินกินใช้เนี่ยแม่งแทบจะอัตคัดขัดสน <laughs> นะแทบจะแบบว่ากินข้าวคลุกน้ำปลานะครับหรือคือชีวิตกูห้ามเที่ยวเลยอ่ะ ห้ามทำอะไรนอกลู่นอกทางอ่ะนะแบบนี้คือชีวิตมันจะเครียดเกินไปอ่ะนะครับขายบ้านได้ไหม ขายบ้านได้ไหม ถ้าบ้านขายไม่ได้พี่เพราะว่าผมเป็นหนี้บ้านเนี่ยเยอะ เป็นหนี้ธนาคารเนี่ยกับราคาบ้านเนี่ยเผลอๆเป็นหนี้ธนาคารมากกว่าราคาบ้านที่ซื้อขายกันตอนนี้อีกไอ้อย่างนั้นก็ต้องมานั่งว่ากันแต่ละปัญหากันไปแต่ถ้าดูแล้วเราขายบ้านได้ขายไปครับ นะอย่าไปยึดติดอะไรนะปล่อยมันไปตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาทุกปัญหาเนี่ยมันต้องค่อยๆแก้ แต่ถ้ามันแก้ไม่ได้ มันก็ไม่ต้องแก้ ก็แค่นั้นนะครับง่ายๆนะถ้าแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้การเป็นหนี้มีอยู่แค่2อย่างแก้ได้ก็แก้ แก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้ แต่ถ้าแก้ได้ ไปดูกันว่าจะแก้ยังไงผมบอกเลยว่าผมรู้หมดนะทุกแบงค์แก้ยังไงปรับยังไงเงื่อนไขดีที่สุดคืออะไรของแต่ละแบงค์นะครับ หรือถ้าเกิดไอ้เงื่อนไขดีที่สุดของมันแต่ละที่แล้วเนี่ยคุณแก้ไงแก้ไม่ได้นะก็แปลว่าคุณแก้ไม่ได้ ถ้าพอแก้ไม่ได้เสร็จมานั่งดูต่อว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปยังไงกันต่อนะครับมันก็ต้องมานั่งคุยกันมานั่งดูปัญหากัน นะครับอย่างลูกค้าผมรายล่าสุดเมื่อวานเพิ่ง มาประชุมที่ออฟฟิศนะใครที่มาประชุมที่ออฟฟิศกับผมต้องเสียตังค์ให้ผม 20,000 นะ <laughs> แต่ลูกค้าบอกว่าโหพี่อูคุณอูโคตรคุ้มเลย <laughs> คุ้มชิบหายเลยผมแม่งนอนไม่หลับมาหลายอาทิตย์แล้วพอนัดคุณอูกว่าจะได้มาเจอกันนี่นัดกันล่วงหน้าเป็น 2-3 อาทิตย์คือคิวเยอะไงครับคิวเต็มเลยพอมาคุยคุณอูเสร็จแม่งผมเปิดโลกเลยคุณอูได้ประโยชน์มากคุ้มจริงๆนะครับนี่ไม่ได้อวยตัวเองนะลูกค้าชมจริงๆนะไม่ได้โกหกด้วยชมจริงๆ ลูกค้าบอกคุ้มจริงๆนะคืออย่างนี้เรามานั่งแกะปัญหาทีละประเด็นเลยว่า ปัญหาและข้อมูลและเงื่อนไขต่างๆของลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับเรามานั่งแกะปัญหานะเอาเป็นว่าเขาเจ็บตัวน้อยที่สุดแล้วเขายังมีทางรอด นะเอาเป็นว่าอย่างนี้ครับ ทุกปัญหาของหนี้นะคุณสามารถที่จะเจ็บตัวให้น้อยที่สุดได้ถ้าคุณรีบแก้ แต่ถ้าเกิดคุณยังฝืนนะผมใช้คำว่ายิ่งฝืนจ่ายหนี้ไปเรื่อยๆยิ่งช้ายิ่งแก้ยากใช้คำนี้แล้วกันครับเป็นหนี้เหมือนมะเร็งอ่ะถ้ารู้ตั้งแต่ระยะ1ระยะ2รักษาหายผมใช้คำนี้แล้วกันรักษาหายแต่ถ้ามาอีกทีระยะ4และสุดท้ายแล้วอ่ะหลายคนก็อาจจะมีปาฏิหาริย์รักษาได้ แต่ส่วนใหญ่รักษาไม่ได้นะครับเหมือนกันครับการเป็นหนี้ถ้าคุณเริ่มตังหงิดตังหงิดกับตัวเองแล้วว่าเฮ้ย มันแปลกๆเว้ยชีวิตกูมันเริ่มมีปัญหาแล้วนี่หว่าไอ้อย่างเงี้ยรักษาหายง่ายเอาเป็นว่าไม่จำเป็นต้องโทรคุยกับผมก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาถามผมใน LINE @Antonio ก็ได้ฟังคลิปของผมผ่านเพจ Facebook นะครับหรือฟังคลิปของผมผ่าน YouTube แล้วเอาไปตกผลึกกันเองก็ได้ ไม่ต้องมาคุยกับผมก็ได้นะครับ ฟังเยอะๆหลายคนฟังแล้วก็ บรรลุเอาไปแก้ปัญหาของตัวเองได้นะครับก็ฝากกันไว้ตามนี้แล้วกันแต่เอาเป็นว่าสรุปให้ฟังว่าตอนเนี้ย ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไปหมดแล้ว <laughs> นะหนี้บ้านกลายเป็นหนี้ที่เขาปล่อย แต่หนี้บัตรไม่ปล่อย แต่ในมุมมองบางทีก็ถูกนะเพราะหนี้บ้านปล่อยก็ยึดไป หนี้บัตรเครดิตกูก็ใช้ได้อยู่แต่ผมกำลังจะบอกงี้นะครับตอนนี้นะครับบัตรเครดิตทั้งหลายเนี่ยสมมติคุณมีบัตรเครดิตอยู่5ใบเนี่ยคุณปล่อยเสียสัก1ใบอีก1ใบคุณเก็บเอาไว้เพราะคุณบอกว่าเอ้ยอันนี้สะสมไมล์ได้หรือแต้มมันดีมันให้คะแนน คะแนนสะสมแต้มดีเก็บไว้ใช้นะบางคนขายของออนไลน์บอกเก็บบัตรนี้เอาไว้ยิง ad แต่บัตรอื่นปล่อยเสียต้องบอกแบบนี้ครับต้องระวังนะครับบัตรบางบัตรที่เราใช้ได้อยู่เนี่ยนะบางธนาคารเนี่ยไอ้บัตรนั้นนะมันเช็คบูโรคุณพอมันเห็นว่าอีก4บัตรที่คุณใช้อยู่คุณปล่อยเสียแล้วเหลือแค่บัตรมันบัตรเดียวมันยกเลิกบัตรคุณเหมือนกันนะมันไม่ให้คุณใช้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะครับอยู่ดีๆเอาเงินไปจ่ายขั้นต่ำปุ๊บแล้วกะรูดออกมาปั๊บมันล็อกเลยนะเอาเงินที่จ่ายขั้นต่ำปุ๊บนี่คุณดึงออกมาไม่ได้แล้วซวยเลยนะระวังนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้มีอย่างนี้เยอะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับลูกหนี้ทุกท่านแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ